ฟังเอ้ย ผู้ฟังเอ้ย ดวงตะวันลับขอบฟ้าจนมืดค่ำดอกน้ำชี แม่แสงเหลียวแนมทางส่องหาบุตรตาคำ มันถึงเช้ายังตรง ไปเลี้ยงควายอยู่ตรงป่านี้สั่งโหตา บุญธรรมเอ้ย คนเฒ่านำใจน้องกะบ่เห็น ใจแม่แสงกะเห็นเต้น ตาสะเม็นคือเป็นลาง หรือเป็นนี้แนวใดระหว่างทั้งสองเจ้า จิตบ่เศร้าในใจกุม ปานไฟสุมกองบางยา ลูกบุญธรรมนำใจ ผู้บ่น้องว่าแม่นี้ พอแห้งแล้ว แม่ห่วงน้ำ คำเพเอ่ย แม่แสงยังอยู่บ้านตาสมินเองกระตู คือจะมีแต่ลาว ระหว่างสองบุตรเจ้า ไปเลี้ยงควายตั้งแต่มื้อเช้านี้ จนป่านนี้จนมืดค่ำตาดำป่านนี้บ่ทันได้มาอยู่ จะหาไปเฮ็ดจั่งใด พ่อลุงจิ๋วก็คือกัน ไปสี่ห้าคนก็บ่เป็นผู้หนึ่ง
เสียง เสียง เสียงข้าไม่เสียง มา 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 มา
เอามาพอดี
แม่บ่ให้ไปทำได้ไหม ไอ้บุญธรรมจะตีหัวแตกไง
ฮะ บุญธรรม บุญธรรม เป็นหยังคือเป็นแบบนี้ลูก ผู้ใดทำร้ายเจ้า บอกแม่มาเดี๋ยวนี้
บ่ไปเถอะ
เว้าสู่แม่มึงฟังซะละ
ไปฉากแรก ติ๊กตอก ติ๊กตอก ให้ลูกว่า
แม่ผมเอ้ย
เอาอยู่บ่
เจ็บเพียงกายยังทนได้
ตายแล้ว
แต่ว่าเจ็บหัวใจ
ตายแล้ว
มันเจ็บภายก็ฟ้า
เรามักหมอ
ผ่า
พ่อลุงไปนำหลาน เป็นหยังคือปล่อยให้หลานเป็นแบบนี้พ่อลุง
โอ้ย ควายได้อาบน้ำอยู่
เรื่องความหลังตั้งแต่กี้มีหยังแท้เผยแน่เด้อ พอผู้สาวเขาเว้าเย้ย ลูกบักสั คนจันทาง เรื่องผ่านมาเป็นแนวใด ให้แม่ไขย้ำข่าว
บุญธรรม
แม่ครับ แม่เห็นสภาพของบุญธรรมบ่ครับแม่ เขาตีเขาฆ่า ลูกพ่อทนได้ แต่เขาว่าถึงพ่อกับแม่ มันหมายความว่าจั่งใดครับแม่ แม่ครับ แม่ไปเฮ็ดอิหยังให้เขาบ่พอใจ แม่เว้าให้บุญธรรมฟังได้บ่ครับแม่
บุญธรรม ถึงขั้นนี้แล้ว แม่สิบอกความจริงให้ลูกฟัง
เว้าสู่ลูกมึงฟังซะ ฮอดยามแล้วล่ะ บ่ฮู้มื้อหนึ่งก็ฮู้มื้อหนึ่ง ความลับบ่มีในโลกดอก เว้าโลด
โอ้ย ลูกแม่เอ้ย บุญธรรมเอ้ย ลูกหลาน ฟังคำจาแม่สิเล่า อันเรื่องราวอดีตนั้นยังจำไว้แม่นบ่ลืม แต่ก่อนเคยปลาบปลื้มกำนันพ่อของบิดา มีสัจจะเป็นเสี่ยวเพียงห่วงกันดอกจะเพื่อน
แต่เมื่อกี้พ่อเธอน่ะ เขาก็นั่นเป็นเพื่อนรักกัน
เลยบิดเบือนคำเว้า เอามารดาเป็นเดิมพัน สองชายนั้นใจฮักห่วง ทางมารดาเรียกเอาพ่อของบุญธรรม
เป็นคู่แท้
เป็นคู่แท้ กำนันแย่บ่เท่าจง ตอนที่แม่ตั้งท้อง คนสองคนคือน้ำใจ พ่อเจ้าตายย้อนเขายิง ดาบชีวิตน้องตายมี แม่ได้เพียงทั้งสองเจ้าถนอมเอาจนลูกใหญ่ พ่อกำนันแขนฝังใจ ได้หลายปีหนอผ่านพ้น จนสองเจ้าใหญ่เจริญ
น้ำตาไหลจริงค่ะ
สาวเราดิ ฮะ แก้วว่าอยู่ดิ